อมแล้วพร้อมทำการแสดงแล้วตอนนี้กำลังซ้อมบึมบัมบึมบัมกันอยู่ กำลังซ้อมบึมบัมบึมบัมบึมบัมอยู่นะครับ เนื้อมาร์กใต้ตา ผู้ใดดราม่าอย่างงดดราม่าก็พี่น้องเตรียมตัวเบิ้งโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่งครั้งที่13นะครับ แต่ว่า บทรอบนี้ซุ่มเสียงหลายอย่างอยู่พี่น้อง สุ่มเสี่ยงหลายอย่างมาก แต่ว่าเราเอารถแห่มาตอนไหนครับเซน รถแห่น่ะตอนนี้ได้ล้อหนึ่งแล้ว อีก3 ล้อหางหนึ่งก่อน รถแห่อย่างคือแพงแท้คัน6-7-8 ล้านแหม่ ให้ในทุนขึ้นนี่รับงานแต่ละ30,000พอได้ทุนขึ้นดอก สวัสดีครับจอบหลายรอบแล้วสัน มาอะไรปังๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตบรุษพาไปดูเจ้าของผลงานเพลงมาหอดแล้วพี่น้องเอิญไอ้เนี่ยเดินยามเธอมีแหงสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีพ่อใหญ่น้ำ
บ ปาด
โอ้
เสียบวาเสียพี่น้องเสียบวาเชื่อไหมว่าเพลงเนี้ยตอนดังอ่ะ ผมเรียนอยู่ป.6 ไหม
ไม่ <laughs> จะบอกคือไอดอลแล้ว
จริงๆ ผมเรียนอยู่ป.6 ตอนนั้นอ่ะคือแบบว่า สบายดีทีวีเป็นบอกช่วงนั้นสบายดีทีวีไปนั่งอันอยู่บ้านอ่ะบ้านผมมีสบายดีทีวีผมมีกล้องผมอย่างนั้นบองเวลาอ่านเพิ่นจะเปิดหน้าพอได้ยินเสียงปุ๊บจะไปนั่งหน้าจอทีวีมันก็สิมันตอมมันตัวมันก็สิขึ้นอยู่ในอันตะกี้มันมีตะกี้ผมว่าหนูจาก
แม่นแม่น
YouTube เนาะพี่น้องของได้หน่อยอยู่
แม่น มันเป็นยุคนั้นมันจะมีช่องสบายดีทีวีคือติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ของบริษัทเพิ่น
มือนี่สิได้ฟังเสียงต้นฉบับแบบสดๆเลยบ่นี่
สด
ตอนนี้ไม่ให้ฟังแต่ว่าให้ฟังในกลุ่มพี่น้องให้ฟังในกลุ่มนะครับพี่น้อง
ๆครับผม
คือ เป็นไงบ้างอันนี้เพลงนี้มันกี่ปีนะครับประมาณกี่ปี
ประมาณ10 ปีแล้ว
10 ปีตอนนั้นผมประมาณประมาณ13 ขวบ ซัมซี่แกมแม่แซม
13
ตอนเพลงดังกับผมเท่าซี่แกม
ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้พี่
ผม23ย่าง24ถ้าเพลงนี้ดังประมาณนั้นผม13 ขวบ13 ขวบอยู่ครับเพลง
ซ้ำ นั่งอยู่นี่กับซ้ำพ่อกับลูก
เพราะว่าพ่อผมก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่โอ
อืม
นะครับพี่น้อง
ครับ
ปีไหนแน่หลังจากที่เพลงกลับมาดังอีกหนึ่งรอบ
ไอ้ต้องขอขอบคุณน้องนุ่งมากๆเลยนะครับที่ จริงๆ10 ปีแล้วเพลงไอ้นี่มันควรจะหายไปแล้วในยุคนั้นเนาะแต่มันกลับมาใหม่พอได้รับการตอบรับขึ้นมาใหม่จากน้องๆเอามาลองนี่แหละ
ครับครับ ครับ
จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามาลองแล้วก็หลายๆคนเอามาลองพอน้องลองปั๊บมันก็มีพลังต่อไป
อืม อืม
ต่อไปหอดอ้าย
มันถึงครับคุณครับเป็นวะ
แม่น
อืม
มันเขาก็ถามหาตัวจริงเจ้าของเพลง ในคอมเมนต์เขาจะถามว่า สงสัยเนาะเจ้าของเพลงเขาจะรู้ไหมว่าเพลงเขากลับมาดังแล้ว <laughs> กลับมาดังอีกแล้ว
เออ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  แต่รู้ตอนไหนว่าเพลงเตรียมกลับมาดัง
สงกรานต์นี่เด้สงกรานต์ของผมนั้นมันตรงไหนก็เปิดแล้วก็ไอ้ติดตามผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเบิ่งข่าวน้องได้ให้นำก็มีบางเทื่อ
<laughs> อย่าให้อย่าให้
มันถือตัวมันถือกับจังหวะหลามาลองพอดี
พอดี เพลงมันตรงจังหวะแล้วเพลงมันดีอยู่แล้ว
ครับ
เพลงมันดีอยู่แล้วกลับมาลองอีกเพราะตอนที่ดังก็ดังอยู่แล้วบองแล้วมันก็หลายหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้ววันนี้เริ่มต้นคนเอากลับมาร้อง
ครับ
ผมเนี่ยงั้นหนึ่งหนึ่งนั่นกับที่ผมกันผมกับเป็นหนึ่งกันในการเอากลับมาลอง
นี่แล้วไอ้ได้ยินน้องบอกว่าคันร้องเพลงอื่นก็ร้องได้อยู่แต่คันร้องเพลงอื่นไหนคือจังมันมักมันร้องได้ถือเต็มใจ
ใช่ ใช่ถ่าย FC เลยผมลองเพลงอื่นนั่นเพลงผมนั่นจักโปรลู10 ล้านวิวหลอกมา FC กับว่ามาได้แต่ว่าพอลองเพลงนี้มาเอ้ยพี่บาทลองคือเพลงนี้จะลองเพลงนี้เด้อไปงานไหนจะอย่าลืมลองเพลงนี้เด้อกระทิมอะไรทิมอะไรเลย
นั่นแหละ นี่แหละ
พอทิ้งปุ๊บเหมือนเราเปิดตัวในแบบอะไรมันแบบเป็นแบบจืดๆณเวลานี้เนาะความรู้สึกเขาอาจจะมวนตอนนี้แต่อนาคตบรู้ว่าณเวลานี้เรายังใช้เพลงนี้ในทำการแสดงซึ่งเราสื่ออารมณ์ผ่านเพลง
ครับ
แล้วเพลงมันเข้ากับชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนั่นแหละก็เลยชื่นชอบ
นี่แหละไอ้ไส้ก็เลยได้มีช่องทางทำมาหากินไปนำ
ครับ
จริงๆนักร้องรุ่นไอ้นี่บางคนก็ลืมไปแล้วเด้ ลืมไปแล้วเพราะตอนนี้บริโภคการบริโภคมันเปลี่ยนไปเนาะล่ะเนาะเปลี่ยนไปกันน้องนุ่งเอากลับขึ้นมาต่อชีวิตให้ไอ้ไส้ได้ทำมาหากิน
ครับ ตอนเพลงออกใหม่ๆนั่งเบิ่งทีวีหน้าจอได้ลอง ได้ หน้าจอทีวีจ้าจำได้ลองได้ด้วยเขาบอก
งั้นขอบคุณหลายๆครับผม
ถ้าเป็นรุ่น20กว่าเนี่ยถ้าเพลงที่ดังเนี่ยคือเป็น ใบรุ่นขึ้นมาเลย
นี่แล้ว
เอิญอายในเรื่องยามเธอมีแห้ง
ลอยหัว
ลอย ลอยผัวมาตัวอายลอยไม่มาเสียตัวแต่ว่าตอนเนี้ยผมได้ลองไปแล้ว2เพลงคือเอิญอายครับลอยเมียแต่ว่าลอยผัวบ้านได้ลอง
ลอยเมียมันเสียโต ลอยเมีย ครับ
อ่านดนตรีกำลังแก่อยู่นั่งดนตรีบางคนเกิดกับนั่งดนตรีบางคนก็ไล่เรียกกันว่าเรื่องเด็กกับต้องไปแกะใหม่กันสินะครับ ตะกี้มากคากมาสั่น ถ้าใครรู้มันก็เป็นคู่กันกับพี่เอ
ครับ
นะครับคู่กันกับพี่เอแต่ว่าวันนี้พี่เอไม่ได้มาเนื่องจากมันจอดจัน
มันจ่อ
เอาฟังในมันอะไรมันติดต่อไปเป็นไงครับไอ
เมื่อวานนี่จ่อมากน้องโทรไป
เอาติดต่อมานี่ตี
วั นก่อน ว่านนี้แล้ว
หมู่บ้านนี่ซ้ำไป
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ด้วยซ้ำ
นี้ตอนบ่ายด้วยนะ
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
เมื่อวานนี่โออยู่บ้าน แล้วก็เมื่อนี้มีคิวนัดอัดเพลง นะครับไอให้น้องเพิ่นมาจากชุมพรแต่ว่าน้องหลาโทรไปว่าอ้ายอยู่ไสว่าซั่น อยู่บ้านนี่แล้วว่าซั่น ว่างบ่มื้ออื่นว่าซั่น <laughs> ว่างบ่
พอว่างดีหรือว่างบ่ว่าง
บ่ว่าง
จักว่างบ่ว่างดี
อ้ายบ่ว่างก็ต้องอัดเพลงมื้อนี้ให้กับน้องที่มาจากชุมพร
ครับ ครับ
วันนี้เขาเดินทางกันมาเพื่อเขาจะมาพักแล้วก็รออัดเสียง
ครับ
อ้ายก็เลยบอกเลื่อนเป็นพระอาจารย์เลื่อน
พี่โอพรสมาชิก
อัดมื้อนี้
บ้านทองจันทร์นะคะ
แมนครับ จุดเริ่มต้นของโอเอแล้วก็พี่นี่จากบ้านทองจันทร์ ครับ
เจ้าของเพลงก็กลับมาดังอีกนะคะเขาบอก
ขอบคุณหลายๆครับกับ
ขอฟังหน่อยๆเลยบอกแบบนี่เอาหลายเรื่องพอไปใครจะไปฟังในคอนเสิร์ตเท่าพอมือเนี่ยวันนี้ต้นฉบับมาร้องสดๆเองมันจะเป็นจังไดมันจะเป็นคือยังกันมุข่อยร้องบ่ มื่อนี้ข่อยจะบ่ร้องแล้วบ่ข่อยบ่กล้าร้องเพิ่นมาเอง
โอ้ยลองกับไอ้
เอา
ลองกับไอ้
นิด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 หนึ่ง
เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง
ทำนี่แหละครับมันสิเก่าก่อน <laughs> อยู่ไว้ทำนี่พี่น้องแต่ว่ามีพิเศษมีโชว์พิเศษร่วมกันกับ
ครับ
แดนเซอร์แดนซ์โตเกียวมิวสิกแดนเซอร์ไส้ได้อยู่เนี่ยเป็นแดนไส้หมดเลยครับ
แดนเซอร์ไส้แดนเซอร์ยิ่งกระซังไอ้ขออย่างเดียว
อย่างไรครับ
เดาบัก800,000
เฮ้ยไม่ต้องห่วงอยู่นี่เดาอยู่มันกระดูกหักคุณเขาลงมาไปแล้วผู้นึงบ่ได้มาผู้นึงมันกระดูกหักงานเต้นให้นี่ล่ะ
นั่น
เอ็นเขา
ไอ้ร้องเพลงกับบ่ดีเรารอกับมารอแต่เรื่องเดามาสู่ใต้
สวัสดีค่ะไลฟ์เปิดกี่โมง
ค่ะ ทุกคนพร้อมกี่โมงคะ
ตอนนี้เขาเลยฉากหนึ่งเขาก็เสร็จหมดแล้วเนาะ
โอเคเดี๋ยวพี่แต่งหน้าเสร็จพี่กับพร้อมเลย
ทุ่ม 45เนาะ
ไวค่ะไวไหมแม่
สวัสดีค่ะ
ไวค่ะ
สวัสดีครับ
ซาวไหมคะ
ซาวบอ
ซาว
ซาวไหม
ซาวหน่อยก็ดีเหมือนกันนะหรือ
โอเคได้ค่ะถ้าอย่าง
นิดหน่อย
โอเคถ้าอย่างนั้น
นิดหน่อยบางเพลงที่แบบอยากเพราะอะไรเนาะ
เดี๋ยวสักทุ่มครึ่งเดี๋ยวค่อย
แล้วคนอื่นจะซาวไหมไอ อะไรนะเพลงอัน โอ้ยเพลงอย่างวะ
ของใคร
เพลงอันหัวใจใส่บอดีนั่นเพราะเขาจะเศร้ากับอันอายมาริสาอายมาหันไป
เขาไม่เล่นไม่ได้พี่ไม่ไปถามแล้ว
ตัดใช่ไหม
ตัดไปแล้ว
เป็นเพลงอะไรแทนเพลงแรก
เพลงของเรานี่แหละเขาร้องเขาจะร้องเพลงของเรา
เพราะแล้วไม่กองบอก
รถไฟแตกนะเห็นไหมอย่างนั้น
อ๋อได้ นางร้องเพลงไม่ไปซีแกมันดังอยู่นะคนหลายล้านวิวอยู่
พวกเราไม่กองใช่ไหม
ก็ลองคุยกันว่าจะเอายังไง แต่นางไม่มาใช่ไหมไปเศร้า
มาแล้ว
ออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวให้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องเขาซาวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ได้ครับได้ครับ
ใช่
ได้เลย ครับ
รอยไม่มาเสียตัวนิดนึงสองเพลงนี้แต่ไม่หรอกแต่ว่าลอยผัวมันตัวไอ้นี่บรูนอนตีแต่ฉันมันใจก็เรียกเออ
ต้องไป
เอาไปรอบหน้าอีกรอบนึง มันมาอีกกันใจมาลองเพลงกันลอยผัวมันตัว
บอกไอ้ได้มีอย่างหัว
แต่มือนี่เอาลอยไม่มาเสียตัวในทำไม
อยากเสียตัวจังแต่เมียไอ้ยังบ่เพลอ
น้ำจิ้ม
อยากเสียตัวจังแต่เมียไอ้ยังบ่เพลอถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสิแวบไปถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสิแวบไป
นาน
นี่
เงียบคือสีแดงไปหูจักบอนะครับเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวให้ขอเพลงใหม่ออยไฟเลยจ้า
มันเป็นจังซี่ล่ะ
มันคนละคนมานี่
คนละคน อันนั้นน้องสองคนเป็นฝาแฝด
อันนั้นแฝดอันนี้เป็นแฝดอันนี้ไอกับน้องไม่ไอไฟอันนั้นมันคนละแฝดอันนี้ไม่เป็นแฝดอันนี้เพิ่นเป็นน้องกับไออันนั้นโอเอ
ฝาแฝด โอเอ อันนี้โอเอ
อันนี้โอเอ มีคนหลงหลายป่ะครับ
งง ก็มาตัวปลอม
ก็หน้าตากับเพื่อนกันได้ล่ะ
ลงหลายอ่ะ
หลงซื่อ ส่วนมากหลงซื่อ
หลงซื้อแต่ซุ่มเห็ดปวดเตอยังหลงอยู่
นั่นบ่
เห็นออกไหมเอ้าคือเป็นพี่เอพอจะหน้าคือเป็นอีหยังไปที่ไปอันเป็นโอเอไปอันโอเอไปทำคุณอ่ะก็เลยไปลือโปสเตอร์ใหม่หมดเลย
ไอ้ไม่เห็นรูปอุ่มไก่พร้อม <laughs> มาใส่เนาะ
มันบอก
อ๋อ ดูอุ้มไกลว่ามันอาย
ไอ้
อ๋ออาย
รูปนั้น
รูปแกแต่ว่ารูปมันแบบนานแล้วไปรูปใหม่
นาน
เพลงอะไรรูปอุ้มไก่นะ
ไม่มีแต่ไอ้ที่ทำฟาร์มไก่ชนไงไอ้ทำฟาร์มไก่ชนแล้วรูปมันอยู่ใน
อ๋อ
Facebook อะไรพวกนี้
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมมาให้กำลังใจพี่โอด้วยนะครับคืนนี้นะครับพี่น้องเจ้าของผลงานเพลงเอิญอายในเรื่องแห้งที่ว่าสร้างความมวลความซื่อให้พี่น้องบ้านเฮาเต้นกันโทมาทมห้างเนี่ย
ฮะ
มือนี่ซื้อบัตรคนละหนึ่งใบมาให้กำลังใจอายแน่
นี่แหละครับ
สิเอิญอายหรือบ่เอิญพ่อดอกไม่ได้เถ่าโพด เอิญพ่อได้บ่ได้อยู่แต่ว่าขออนุญาตเอิญอายเพราะว่า
จ้าค่ะ
เพลงมันเอิญอายไง
ไหนเนี่ยเด้อ
<laughs> เพลงพระเอิญอายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพลงไหนที่ว่าเด็กๆปังๆ FC เขาชื่นชอบบัตรคนละหนึ่งใบไม่ให้กำลังใจพี่โอเพราะว่า
ครับผม
ถือว่ามาครั้งเนี้ย มาแบบตื่นเต้นอยู่นะใช่ไหม
ตื่นเต้นไอ้นี่ตื่นเต้น
ขนาดร้องเพลงว่า30-40 ปียังตื่นเต้นเอา
ลองเพลงจนสิต้นเข่าแล้วไปพอน้องโทรไปหา คือมันมีอะไรที่แปลกใหม่แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราติดตามน้องอยู่แล้วติดตามน้องแล้วก็รับรู้เรื่องเล่าต่างๆกลายเป็นเขาไปซึมอยู่ในหัน
ครับ
พอน้องโทรหาเอ้าคือได้โทรหาไอ้จำได้ว่า
ครับ
มันความดีใจแล้วก็ แฟนคลับน้องๆนะเหมือนมื้อนี้ก็มาถือว่าฝากเนื้อฝากตัวมาหาน้องมาอยู่
บล็อกด้วย
มาอยู่น้ำน้อง ร้องเพลงเพิ่นร้องเพลงเอิ้นอ้ายในเด้อยามเธอมีแฮง
เดี๋ยวเอาอะไรสดก่อน
ได้ฟังเพิ่นร้องก็มีความสุขครับมีกำลังใจเจ้าของเพลง
จะให้ดูว่ามัน
เจ้าของเพลงเอง ปลื้มน้องอยู่แล้วพ่อน้องให้โอกาสได้มาเป็นหนึ่งในทีมก็ ดีใจครับผมดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับเต็มที่พี่น้องครับแฟนเพลงแฟนคลับมื้อนี้สิบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับเต็มที่แน่นอน
รอติดตามนะครับพี่น้องเฝ้าซื้อบัตรตอนนี้129 บาทพี่น้องเอ๋ยตอนนี้คนเขากลุ่มหลายแห้งเพราะว่าหลังอะไรเข้ามาหลังบ้านแอมบอกว่าตอนนี้คือ ส่งลิงก์ตอบแชทไม่ทันแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ใครส่งมาก่อนได้ก่อนใครกดเข้ามาก่อนได้ก่อนเพราะว่าข่อยขายมาหลายมือแล้วแต่ว่าย่อมระบาดของพี่โอเด็กเพิ่งโปรโมทว่านเพราะว่า
ครับ
จอจานแห้งคือพอเอ๊ะใครดีนะมาเลยเพลงที่ฉันร้องทุกวันนี่หว่าเอามาเลยทั่วกิ้งกลาง กิ้งเดี่ยวเพิ่นตามมอดนี่เลย
กิ้งเดียวได้เลย ไอ้นั่งเครื่องมากก็ได้เด้อมันถึงเร็วเพราะว่าไอ้จะมาเบิ่งหลานสอง
โอเค <laughs> ขี่ลมชมวิว